ทนายอนันต์ชัยกางกฎหมายให้ดูชัดๆกรณีแพรรี่ งานนี้ทนายบางคนมีหน้าเจื่อน ทนายอนันต์ชัย ไชยเดชได้ออกมาโพสต์ข้อความจากกรณีรายการโหนกระแส ระหว่างแพรรี่ไพรวัลย์และทนายธรรมราช ระบุว่ามุมมองข้อกฎหมายของทนายอนันต์ชัย ไชยเดชกรณีการแจ้งความดำเนินคดีในความผิดต่อพรบคณะสงฆ์ พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า มาตรา สี่สิบสี่ ตรี ผมชมรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยที่มีทั้งทนายอดีตพระภิกษุสงฆ์และฆราวาสมาแสดงความเห็นกัน ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ผมจึงอยากจะแสดงความคิดเห็นในฐานะนักกฎหมายและทนายความไว้เป็นความรู้ โดยขอใช้ภาษาชาวบ้านเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของท่านที่ไม่ได้เป็นนักกฎหมายดังนี้ครับกรณีพระชาตรีได้ไลฟ์สดกล่าวหาคุณไพรวัลย์ก่อน ซึ่งอาจจะเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก สามสองแปด และต่อมาคุณไพรวัลย์ได้ตอบโต้เอาบ้าง ดังนี้พระชาตรีจะสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทได้หรือไม่ ปัญหาข้อนี้อธิบายได้ว่าพฤติการระหว่างพระชาตรีกับคุณไพรวัลย์เปรียบเสมือนต่างฝ่ายต่างสาดน้ำใส่กัน ทำนองเดียวกับการสมัครใจวิวาท เมื่อเป็นดังนี้ทั้งพระชาตรีและคุณไพรวัลย์ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงหามีอำนาจร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวได้ไหม และหากเราในมุมของพระชาตรียังถือว่าพระชาตรีเป็นผู้ก่อและมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนี้อีกด้วย อย่างไรเสียพระชาตรีก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย และมิอาจดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทได้แต่อย่างใด สำหรับกรณีที่มีทนายความท่านหนึ่งชื่อทนายทอทงไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ตามพรบคณะสงฆ์ พ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า มาตรา สี่สิบสี่ ตรี ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือความแตกแยกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั้นผมขอถามว่าพระชาตรีเป็นคณะสงฆ์หรือคำว่าคณะสงฆ์มีคำนิยามไว้ในมาตราห้าทวิว่าคณะสงฆ์หมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ได้ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักรและตามพจนานุกรมไทยได้ให้คำจำกัดความคำว่าคณะไว้หมายถึงหมู่พวกซึ่งแยกมาจากส่วนใหญ่กลุ่มคนผู้รวมกันเพื่อการอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นคณะกรรมการคณะสงฆ์คณะนักท่องเที่ยวหน่วยงานในมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่เทียบเท่าซึ่งรวมภาควิชาต่างๆสรุปคำว่าคณะสงฆ์จะต้องประกอบด้วยพระภิกษุสงฆ์จำนวนตั้งแต่สองรูปขึ้นไปจึงจะเป็นคณะสงฆ์ได้พระภิกษุสงฆ์เพียงหนึ่งรูปไม่สามารถเป็นคณะสงฆ์ได้การที่คุณไพรวัลย์กล่าวว่าพระชาตรีจึงมิใช่เป็นการกล่าวหาคณะสงฆ์ดังนั้นผมจึงเห็นว่ากรณีนี้ทนายทอทงไม่สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ทั้งข้อหาหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ตามมาตรา สี่สิบสี่ ตรีแห่งพรบคณะสงฆ์พ.ศ. สองห้ ห้าศูนย์ห้า และข้อหาหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก และ สามสองแปด ครับ ที่สำคัญถ้าหากมีการแจ้งความโดยบิดเบือนข้อเท็จจริง อาจโดนข้อหาแจ้งความเท็จเป็นของแถมอีกต่างหาก ผมจึงแสดงความเห็นในข้อกฎหมายมาณโอกาสนี้ เพื่อมิให้เกิดความสับสน เสียหายต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และต่อคณะสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครับ ขอบคุณครับ ทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ